สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กันที่พัทยาค่ะในงาน TEMCA Metaverse and Exhibition สองพันยี่สิบสอง ซึ่งปีนี้เนี่ยเขามาในคอนเซปต์โลกนฤมิตวิศวกรรมงานระบบนี่เลยลิงก์ก็มาออกบูธด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆมานำเสนอทุกคนกันค่ะเดี๋ยวตามกันเข้าไปนะ พอเข้ามาถึงก็เจอนี่เลยเดี๋ยวไปดูบูธลิงก์กันก่อนเลยนะคะปีนี้ก็คือมาจัดไว้ด้านหน้าเลยนะเดินมาถึงก็จะเจอเลย มาดูกันว่าวันนี้เราจะมีนวัตกรรมอะไรมานำเสนอบ้างอย่างแรกเลยก็คือนี่เลยเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆในปีนี้นะคะทุกคนก็คือ solar cable นั่นเองนะคะขายครบ solution เลยนะสายของลิงก์นะคะก็จะรับประกัน สามสิบ ปีค่ะยาวนานที่สุดในตลาดล่าสุดนะคะเราได้มาตรฐานใหม่ค่ะ เอ ดี แปด ค่ะทุกคนผ่านการทดสอบมาแล้วว่าสายของลิงก์นะคะสามารถที่จะลงลึกลงไปในน้ำได้ถึงหนึ่งเมตรหรือว่าสิบกิโลปาสคาลนั่นเองโดยที่ไม่ leak แล้วก็ไม่ชื้นนะคะใช้งานได้ตามมาตรฐานเลยค่ะทุกคนแล้วล่าสุดเนี่ยเราก็มีไปจับมือนะคะทำธุรกิจกับคู่ค้ารายใหญ่ของประเทศด้วยนะคะดูเลย ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นตู้ของ Link cat แปด นะคะที่เรามาโชว์ในงานนะคะซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด cat แปด ก็คือเป็น ยู ที พี เนาะที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอย่างที่ที่ฮอตฮิตในตอนนี้ก็คือจะเรียกเป็น cat ซิก เอ กันใช่ไหมคะแต่ว่าในงานนี้เขาเป็นนวัตกรรม Metaverse ใช่ไหมคะคือเทคโนโลยีมันวิ่งไปเร็วมากดังนั้น cat แปด วันนี้เรามีพร้อมจำหน่ายแล้วค่ะสามารถรองรับความเร็วได้ที่ สี่สิบ กิกะบิต per sec นะคะสุดยอดมากๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลิงก์นะคะก็มี site reference เป็นเจ้าแรกๆในเอเชียด้วยที่เอาสายลิงก์ cat แปด เนี่ยไปใช้เราก็เลยมีการจำลองตู้มาให้ดูในวันนี้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยนะคะอยากจะอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์เทคโนโลยีสายสัญญาณต่างๆนะคะก็สามารถที่จะติดตามเป็นคอนเทนต์ได้เลยค่ะแบบคลิปวิดีโอที่นี่นะคะ YouTube Link Channel กด subscribe ไปเลยนะคะ คิวเขาแน่นมากเลยเดี๋ยวตามไป สวัสดีค่ะขอขอขอสัมภาษณ์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมีของมาแจกมากมายเลยใช่ไหมคะอยากให้ดูในกระเป๋านิดนึงนี่ อันนี้อะไรคะ แพดคอร์ดนะคะถ้าใครเดินเข้ามาหาน้องก็คือได้ไปเลยแพดคอร์ดแบบนี้วันนี้เดี๋ยวจะโชว์เต้นนิดนึงได้ไหมคะโอเค ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่โลกของจักรวาลนรมิตนะคะ ทุกคนเขาให้เรามาเล่นที่จอนี้ได้เลย เมื่อกี้ที่เราเดินเข้าหน้างานใช่ไหม อันนี้นี่สมมุติว่าเป็นตัวเรา ทุกคนคะและตอนนี้นะคะเฟิร์นก็อยู่ในงาน TEMCA ในฮอลล์แห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ งาน TEMCA เนี่ยก็คือสมาคมรับเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลนั่นเองค่ะเขาขายอุปกรณ์ที่สามารถใช้ได้ตั้งแต่ครัวเรือนไปจนถึงอุตสาหกรรมเลยค่ะแต่ตอนนี้เราไปลุยข้างในงานกันดีกว่าว่า จะมีสินค้าอะไรประเภทไหนที่น่าสนใจมีนวัตกรรมอะไรดีๆนะคะ มานำเสนอกัน แล้วก็เกี่ยวข้องกับธุรกิจของสายสัญญาณไปดูกันค่ะ นี่เป็นของบริษัท Master Control นะคะทุกคน โซลูชันเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องพึ่งพาอย่างเช่นแบบว่าสายแลนใช่ไหมคะรวมถึงระบบ network ซึ่งทางบริษัทนี้เขาก็ใช้ของลิงก์โดยตรงเลยทุกคน เมืองนี้นะคะ ตรงบริเวณเวทีกลางเขาก็จะมีแบบว่า
มันมีมาตรฐานอีกมาตรฐานหนึ่งคือมาตรฐานของบี
กิจกรรมมี งานสัมมนานะคะ
ซี เอ บี ซี เอเป็น British Security Industry Association
มานั่งพูดนั่งคุยกันให้ความรู้กันตลอดทั้งวันเลยค่ะ
เป็นสมาคมรักษาความปลอดภัยของอังกฤษ
ถ้าถามว่ามาในงานนี้แล้วจะสามารถเจอลิงก์ได้ที่ไหน นอกจากบูธแล้วก็พวกเราที่ใส่เสื้อลิงก์แบบนี้แล้วนะคะ จริงๆสามารถเจอลิงก์ได้ทั่วงานเลยค่ะทุกคน แล้วก็นี่เมื่อกี้นั่งอยู่ก็คือนี่ สายลิงก์ cat six นะคะ ก็คือใช้ทำงานในงาน TEMCA ด้วยแหละ ดีใจจังเลย วันนี้ก็ถือว่าเป็นเทปที่ special มาก ๆ จริง ๆ นะคะ แล้วก็ข้างในงานก็คึกคักตลอดทั้งวันเลยที่สำคัญเฟิร์นก็ได้ความรู้อะไรไปเยอะมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้แล้วก็ได้เห็นว่าระบบต่างๆเนี่ยอีกมากมายที่ต้องใช้สายสัญญาณประกอบนะคะ ก็วันนี้รู้สึกว่าเต็มอิ่มมาก ๆ จริง ๆ และถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าลิงก์นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ สอง หก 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 หนึ่ง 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 ค่ะ สวัสดีค่ะ